เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้อง
รอคอย
จ้า
เธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณหนักหนา นี่และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยสักทีพวกแกตั้งแต่ฉันมาถึงที่เนี่ยยังไม่เปียกน้ำทะเลสักก็แมะเดียวเลย
ดูดิแห้งเลย
อาละจ้าเด็กๆตอนนี้เนี่ยได้เวลาเล่นน้ำทะเลกันแล้วนะจ๊ะและอาจารย์ขอบอกว่าและออกคำสั่งด้วยนะจ๊ะว่างานนี้เนี่ยการไปเล่นน้ำทะเลของเราถ้าตัวไม่เปื่อยห้ามเลิกโอเค โอเคเดิน ไปเลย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 
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เพลงอยากกลับแล้ว
อ้าวเพลงเฮ้ยเดี๋ยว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 เพลง เพลงแต่นี้เพื่อนๆพวกเรานี่ยังไม่มีใครได้เล่นน้ำทะเลกันเลยนะ
แต่เพลงไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
เพลงเขาเขาเขาขอจุ่มน้ำทะเลจึงหนึ่งนะจึงหนึ่ง
เพลงอยากกลับตอนนี้ เดี๋ยวนี้
เพลง
เพลง อาจารย์คะ
ทำใจนะแอปเปิ้ล
เพลง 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 เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เธออย่าแก้ปัญหาด้วยการหนีหน้าฉันนะ
เพลงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณค่ะ เพลงแค่ไม่อยากคุยกับคุณ
เพลง เธอยังฝึกงานอยู่กับวันพิจักร แล้วก็ยังเป็นเลขาฉันอยู่ เธอยังหนีจากฉันไม่ได้
ไป ไป เพลงเจ็บ เพลงขอร้องนะคะ ต่อไปเนี้ย เราไม่ต้องเจอกันอีก
เพลง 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 เพลง
ไปทะเลเที่ยวนี้นะ กะว่าจะให้หนูเพลงกับเจ้าศาสตร์เนี่ยลงเอยกันให้ได้ ที่ไหนได้โอ๊ยกุ้งแผนล่มไม่เป็นท่าเลยท่านแถมกลับมานะหน้ายังไม่อยากจะมองกันเลย โอ้ย เอ่อ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน ท่านทำอะไรของท่านเนี่ยฮะ
ลำเอียง
<laughs> มุกไม่หายังพาเครียดอีกเนาะ
ก็แหม เห็นเจ้าน่ะรักหลานอยู่คนเดียวนี่ใจคอไม่คิดจะเชียร์หนูเพลงให้กับเจ้าปราดบ้างเลยเหรอ
ก็เจ้าศาสตร์เนี่ยมันหลานรักผมเจ้าศาสตร์มันหลานปู่แต่เจ้าปราดเนี่ยหลานย่า
อ่ะแล้วคุณย่าไปอยู่ที่ไหนซะละ
โน่นไง สำราญหลั่นไล่บนสวรรค์นั่นแล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ ผมจะต้องทำให้หนูเพลงกับเจ้าศาสตร์ลงเอยกันให้ได้คอยดู
ในเมื่อพลังของเจ้าอะแทบจะไม่เหลือแล้วเจ้าจะทำอะไรได้ฮะ
นั่นน่ะสิเนาะ โอ้ คิดออกแล้ว อืม อืม
อืม ดีดีมากเอาจริงเอาจังดีมาก
ต่อจากนี้ผมจะเอาจริงเอาจัง ผมจะนั่งสมาธิรวบรวมพลังจะไม่ลุกไปไหนจนกว่าจะฝึกพลังสำเร็จครับ
อืม
จะล่องลอยไปไหนมาไหนสื่อสารกับใครไม่รู้เรื่องไม่ได้อีกแล้ว
อืม อืมดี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 มาก การมีพลังเนี่ยดีและที่สำคัญนะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจะได้ช่วยกันได้ทันท่วงทีไง
ถูกต้องครับ
อืม ที่นี่มันก็โอ้ เงียบสงบดีนะ เหมาะแก่การทำสมาธิไม่มีใครมารบกวนอ่ะเบ่งมือเข้า
บรรยากาศน่านอนหลายจังซี่มันต้องรับสักสองสามตีน ไป เอาทางเลยเอาทางเลย
เอ้าไอ้นี่
อ้าว
เอ้า
โอ้อ้าว อย่าไปใส่ใจสมาธิสมาธิ เออรู้แล้ว เออ อืม อย่าอย่าให้รบกวนสมาธิทำเข้าทำเข้า
โอ้โหท่าน จะไปกระพือมันขึ้นมาทำไมอีกเนี่ย
อืม กูจะกินควายเน่าตายกันไปทั้งตัวนะเนี่ย
จะทำสมาธิไหวไหมเนี่ย
ทันใจหน่อย
ไม่ได้นะเพลงลาออกไม่ได้ ทนอีกหน่อยสิ เดี๋ยวก็ฝึกงานเสร็จแล้ว สู้ๆนะเพลงนะ ไม่อยากรับปริญญาหรือไง
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาดูถูกเพลงนะปลา เพลงไม่อยากเป็นคนโง่ที่เจ็บแล้วไม่จำอ่ะ ถ้าเพลงยังยอมต่อไป เขาต้องดูถูกเพลงตั้งเท่าไหร่อ่ะ ปลา ถ้าปลารัก และอยากเห็นเพลงมีความสุข อย่าห้ามเพลงเลยนะ อืม ดูให้หน่อย ว่าลาออกแล้วจะดีขึ้นไหม
เขากำหนดมาแล้ว เพลงฝืนชะตาไม่ได้หรอก ยังไงอะ เพลงก็ไปจากคุณศาสตร์ไม่ได้
แต่ แต่เพลงไม่มีทางเปลี่ยนใจ ใครว่าฝืนชะตาไม่ได้ เพลงเนี่ยแหละ จะทำให้ดู
น้องเพลง น้องเพลงจ้ะมันทำอะไรจ๊ะ
อ๋อ คุณศาสตร์อยู่ในห้องหรือเปล่าคะ
อุ้ยอยู่จ้ะแต่ว่าตอนนี้คงไม่เหมาะที่จะพบอะจ้ะ
ผมต้องได้รับคำตอบเรื่องนี้อย่างด่วนที่สุดออกไปได้ละ
ตาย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 ต้องคราวนี้ต้องตายแน่ๆเลยอะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะพี่แสงดาว
ก็ วันนี้จากกรุ๊ปสิคะเกิดปัญหาอีกแล้วอะแล้วปัญหาครั้งนี้กระเทือนต่อความมั่นคงของบริษัทแบบรับสุดยอดเลยค่ะ เชื่อไหม พี่ไม่เคยเห็นคุณศาสตร์โกรธแล้วก็เครียดแบบนี้มาก่อนเลยอะอืม เออ แล้วน้องเพลงมีธุระอะไรกับคุณศาสตร์เหรอ
อ๋อเพลง มาลาออกนะคะ ฝากจดหมายคุณสารหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้จดหมายลาออกนะ ลาออกน้องเพลงจะลาออกทำไมทำไมลาออกทำไมเกิดอะไรขึ้น
ตัดสินใจแล้วค่ะ
ถ้าเธอต้องการแบบนั้นฉันคงไม่รั้งเธอไว้ เชิญ
ลงมาสิวะ ถ้าโทรบอกใครนะ จะตายนะ เร็ว
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเซอ